เอาเลยครับผมนะยังไงก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวายทุกท่านกันด้วยนะครับและในสำหรับวันนี้เจ๊ก็จะมาสานต่อเรื่อง จี เอ็ม กับผู้เล่นอีกเช่นเคยนะครับเรื่องราวเนี่ยกำลังเจ้มจนมากๆเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ด้วยก่อนที่จะไปรับชมรับฟังการสปอยหรือว่าการพากย์ของผมเนี่ยนะครับฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่งคอมเมนต์ให้หน่อยนะที่สำคัญเลยก็คือกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับทางช่องของเรา BPZ นะครับมีอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ทุกวันกดกระดิ่งกริ๊งๆเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนช่องของเราอัพคลิปขอบคุณทุกคนมากครับผมให้เสียงภาษาไทยโดย BPZ ตอนนี้ดูเหมือนจะยากขึ้นอีกระดับแล้วนะ มีการจำกัดจำนวนการใช้การ์ดและเรายังคงขาดอุปกรณ์ประกอบฉากที่สามารถใช้งานได้อยู่ หากนายทำตามขั้นตอนทีละขั้นตอน ฉันเกรงว่าจะใช้เวลานานในการเคลียร์ด่านนะ ไม่จำเป็นต้องเน้นย้ำเรื่องนั้นหลายรอบหรอก ระบบแจ้งว่าระดับการสำรวจมันไม่เพียงพออยู่แล้ว ฉันจะทำการค้นหาตามมุมมองของภาพนี้ และจะรีบเคลียร์ด่านให้เร็วที่สุด แล้วก็รีบออกเดินทางกัน เข้าใจกันแล้วใช่ไหม แต่การที่เราจะวิ่งเร็วไปพร้อมกัน มันเป็นการดีกว่าไม่ใช่เหรอครับ การทำงานอย่างช้าๆ ตามขั้นตอน มันอาจจะ เกิดการล่าช้าแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เฮ้ย ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก หมอนี่มันเจ้าอารมณ์อยู่แล้ว ฉันมีเพียงแค่สองจุดประสงค์เท่านั้น โดยการดึงความทรงจำที่หายไปทั้งหมดของเรากลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะใช้วิธีการแบบไหน ก็ขอให้มันกลับมาได้เร็วมากที่สุด ถ้าทำไม่ได้ ก็จะเริ่มสร้างความทรงจำอันใหม่ขึ้นมา ถ้านายจะมีเวลาเพียงพอที่จะอยู่กับฉันตลอดไปนะนะ ไม่ว่าจะหนึ่งวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีก็ตาม ไม่ว่าจะเห็นแก่ตัวหรือไร้เหตุผลก็ตาม ฉันจะไม่มีทางปล่อยให้นายละสายตาจากฉันแม้แต่นาทีเดียวเลย โอ้ย ทำอะไรไม่ได้ นอกจากจะต้องรอเวลาอย่างเดียวสินะ ครั้งสุดท้ายเจ้านายบอกว่าเจ้านายได้เคลียร์ด่านรถไฟตอนนั้นโดยตรงแล้ว แต่ได้การ์ดพล็อตที่ซ่อนอยู่แทน หากระดับรวบรวมจำเป็นต้องเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อผ่านด่านในครั้งนี้ เขาก็ต้องดำเนินการพล็อตให้เสร็จสิ้นทีละขั้นตอน จึงจะได้รับการ์ดพล็อตธรรมดา เพื่อการสะสมให้เสร็จสมบูรณ์ครบถ้วนนะนะ ยังไงก็ตามเราต้องเผชิญกับคนทรยศและรอดชีวิตมาได้ ฉันไม่รู้ว่าสิ่งนั้นถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังหรือเปล่านะสิ นี่เจ้านาย ฉันขอดูร่างกายของนายหน่อยสิ โอ้โห นี่คือ นี่แหละที่ตามหา ในกรณีนี้ ฉันมีทางลัดที่ไม่เพียงแต่สามารถเคลียร์เลเวลได้อย่างรวดเร็วนะ แต่มันยังทำให้แผนของพวกเราทั้งหมดสมบูรณ์อีกด้วยล่ะ สำเนานี้ที่จริงแล้วมันต้องเคลียร์ตามปกติและต้องใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนตามการเตรียมการของระบบพวกนั้น แต่ความยากของเลเวลก็คือศัตรูนั่นเองพวกมันกระจัดกระจายกันเต็มไปหมดและข้อจำกัดในการใช้การ์ดก็จะทำให้รู้ว่าศัตรูเป็นแบบพิเศษหรือเปล่า ยังไงก็ตามร่างกายที่แปลกประหลาดพวกนี้มันอ่อนแอมากๆจริงๆนะเหมือนกับตุ๊กตาหรือว่าเศษผ้ายังไงอย่างนั้นเลยล่ะ ประสิทธิภาพการต่อสู้และความอันตรายของมันทั้งหมด ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของบุคคลนั้น ที่มันกำลังยึดครองตัวตนของพวกเขา ฉันเดาได้นะแต่สิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดก็คือ เจ้านายอาจจะถูกเล่ห์เหลี่ยมหรือว่ากลลวง ฆ่าตายก่อนก็ได้นะ แม้ว่าเขาจะมีความสามารถจริงๆก็เถอะนะ ถ้าเขาปลอมตัวตบตาศัตรูได้ มันคงจะเจ๋งมากเลยล่ะครับ โอ้ยพวกนายสองคนนี่ก็ต่างจะเกลียดฉันกันจังเลยนะ พูดถึงแต่อะไรแปลกๆใส่ฉันกันเนี่ย ใกล้เข้ามาแล้วล่ะคิดว่าสถานการณ์ต่อไปจะเป็นแบบไหนเหรอ ส่วนสิ่งที่ฉันคิดอยู่ตอนนี้มันก็ยังคงเป็นแบบครึ่งๆกลางๆอยู่นั่นล่ะ นี่ ฉันขอการ์ดติดตาม marker ส่งมาให้ฉันทีหน่อยได้ไหม นายได้เรียนรู้วิธีการสั่งคนแล้วหรือไงกัน เอ้ยไม่ต้องกังวลหรอกนะ เรื่องเล็กๆแค่นี้อย่าทำให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่สิ แล้วนายจะทำยังไงต่อล่ะ อ่าฮะ นี่คือชิ้นส่วนของร่างกายที่แท้จริงของเจ้ากุย และจะมีสารตกค้างอยู่บ้างแม้ว่า มันจะเคยโจมตีผู้คนไปแล้วก็ตาม เราจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ติดตามเพื่อให้รู้ตำแหน่งเฉพาะของพวกมันเท่านั้น และเจ้ากุยพวกนี้ก็มีนิสัยที่จะเปลี่ยนกลับคืนสู่สภาพเดิมและรวมตัวกันเมื่อพวกมันพักผ่อนล่ะนะ และตราบใดที่พวกเราเข้าไปเฝ้าทางเข้าพักของพวกมันแล้วก็ โป๊ะเชะ พวกเราจะควบคุมเกมมันได้ ในช่วงเวลาสั้นๆแป๊บๆพวกเราก็สามารถเพิกเฉยต่อกฎเกณฑ์และทำทุกอย่างที่เราต้องการได้ที่นี่ด้วยแล้วนะเอาเวลาไปใช้ หาความสุขให้ตัวเองแล้วก็ผ่านด่านต่อไปอย่างสบายใจแล้วนะ ภารกิจสำเร็จแล้วชัยโย ก็หากว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ด้วยดีแล้วนะเราก็จะผ่านพิธีการศุลกากรได้ภายในสามวันเลย อ๋อฮะ ฟังดูค่อนข้างง่าย มีวิธีไหนบ้างที่เราจะ จำกัดการเข้าออกของพวกมันได้ นั่นไม่ใช่ปัญหาหรอกตราบใดที่นายฟังฉัน นายก็จะสามารถคุมเกมพวกนี้ได้ทั้งหมดเลย แล้วที่บอกว่าในระยะเวลาอันสั้นนั้น แล้วฉันจะสามารถหาไอเทมที่ซ่อนอยู่ที่ฉันพลาดไปได้หรือเปล่าล่ะ นายกำลังคิดอะไรอยู่ ของพวกนั้นมันก็จะไม่ทำงานอย่างแน่นอนยังไงล่ะ อ๋อ แต่ว่าอาจจะพอยังมีโอกาสอยู่นะ น่าจะมั้ง เอ๋ยน่าเสียดายชะมัด ฉันเผลอพูดอะไรออกไปอีกแล้วเนี่ย ถ้าเป็นแบบนั้นฉันจะไม่มีทางร่วมมือกับการกระทำหรือว่าความคิดของนาย ฉันจะทำตามความคิดของฉันเอง แล้วนายก็ห้ามมายุ่งกับเรื่องนี้ด้วย ฉันน่ะอยากจะได้อุปกรณ์ประกอบฉากที่ซ่อนอยู่ ซึ่งมันอาจจะมีความทรงจำของฉันแล้วก็นายอยู่ด้วย ก่อนที่เกมจะจบลง ฉันก็อยากรวบรวมความทรงจำทั้งหมดของเรา ให้มันครบก่อน หวังว่านายคงจะเข้าใจนะ มันเป็นแค่ความทรงจำเล็กๆน้อยๆพวกนั้น ฉันไม่สนใจอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องทำมาเป็นเข้มงวดกับเรื่องนี้เลย มองความเป็นจริงบ้างสิ ความเป็นจริงก็คือการเคลียร์ด่านได้อย่างรวดเร็วมากที่สุด ยิ่งเร็วก็ยิ่งดีกับตัวพวกเรา นายไม่สนใจเหรอ แม้แต่ขาดไปเพียงเล็กน้อย แต่มันก็เคยเป็นความทรงจำของนายนะ หนุ่ยทำไมนายถึงชอบเผด็จการอะไรกับเรื่องแบบนี้อยู่ตลอดเลยนะ แม้ว่านายจะแข็งแกร่งมาก แต่สำเนานี้มีข้อจำกัดมากเกินไปสำหรับนาย หากนายเกิดทำทุกอย่างล้มเหลวขึ้นมา นายจะออกจากที่นี่ไม่ได้เลยนะ ไม่ว่าอนาคตเราจะมีอุปกรณ์ประกอบฉากที่ซ่อนอยู่มากมายเท่าไหน หรือว่ามากเพียงใด มันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับนายแล้วก็ฉันอยู่ดีนั่นแหละ ฉันไม่เชื่อ เฮ้ย อุ๊ย อย่าทะเลาะกันเลยนะครับ ลองคิดวิธีแก้ปัญหาอื่นดูบ้างสิครับ จะคิดว่านายจะควบคุมฉันได้นะ ฉันสามารถร่วมมือกับคนอื่นได้เหมือนกัน ลีโอ ไปกันเถอะ โอ้ เอ๊ะ นี่เรื่องจริงหรือเรื่องเล่นเนี่ย คุณอยากจะไปล่าสัตว์กับผมงั้นเหรอ หากถามว่าอะไรสำคัญกว่ากัน อดีตหรือปัจจุบัน ตัวของฉันไม่คิดถึงอดีตเลยด้วยซ้ำ ฉันเคยเชื่อใจนาย แต่ว่าสุดท้าย นายก็ทิ้งฉันไป คราวนี้ฉันจะไม่ฟังอีกต่อไป ฉันจะพานายกลับมาเอง กลับมาในเวอร์ชันที่สมบูรณ์แบบในแบบของฉันเอง ในค่ำคืนนี้ ช่างเป็นราตรีที่หัวใจรู้สึกกลวงไปหมดเลยนะ ไม่กล้าเข้าใกล้ ทีมวันนี้ก็แอบดูตลกอยู่นะเนี่ย เป็นสุนัขกับเจ้าของที่คอยตักเตือนฉันถึงความทรงจำที่เลวร้าย นายเองก็ยอมรับมันได้ดีนะ ฉันคิดว่านายก็คงจะต่อต้านเก่งเหมือนกัน โอ้ย <laughs> นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมผ่านด่านนี้หรอกนะ เป็นเรื่องจิ๊บจอยแบบนี้ ผมเคยเจอเรื่องสุดโต่งกว่านี้มาก่อนแล้วด้วยนะ ฉันแค่คิดว่าถ้าเจอกับเรื่องแบบนั้นอีกในครั้งหน้า ฉันควรจะจัดการกับมันให้ดีขึ้นกว่าเดิม ตัวของฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกหรือว่าความคิดของลีโอหรอก เป็นเพราะว่าฉันได้ดูเรื่องราวของผู้เล่นจากมุมมองของพระเจ้า เลยไม่สามารถมองเห็นความรู้สึก หรือว่าความคิดว่าคิดอะไรอยู่ภายในใจได้ใช่ไหม นี่สินะ คือผลที่ฉันเป็น จี เอ็ม มาเป็นเวลานาน นั่นเป็นสิ่งที่นายคิดใช่ไหม ในสถานการณ์ที่มีชีวิตและความตายเป็นสิ่งเดิมพัน ศักดิ์ศรีเป็นสิ่งสำคัญน้อยที่สุดอย่างแท้จริงเลยล่ะ อ๋อ นี่ เจ้านาย ส่งข้อความส่วนตัวไปหาเขาดีกว่า เจ้านาย คุณกำลังมองหาอะไรอยู่เหรอ นายสนใจฉันแล้วเหรอ จะมีใครสนใจนายเล่า ผมกับลีโอจะปิดดันเจียนของนาย แบบรวดเร็วให้ดูเลย โอ้ถ้าทำได้ก็ลองดูสิ ลีโอถูกเชิญเข้าร่วมกลุ่ม เฮ้อ ทำไมถึงได้กลายเป็นแชทกลุ่มแบบนี้ล่ะ ในที่สุดฉันก็ได้รับการยอมรับจากเจ้านายแล้วเหรอ มีรสชาติที่แย่มากเลยนะ เจ้าระบบนี้ แกคิดว่าสิ่งนี้จะทำให้ฉันใจหวั่นไหวงั้นเหรอ ฮึบไม่ช้าก็เร็ว ฉันจะทำให้แกต้องชดใช้ในราคาที่ยั่วยุฉัน ไอ้เจ้าระบบเฮงซวยเอ้ย ค้นหาการ์ดพล็อตเบาะแสความลับที่บอกเล่าของระบบหนึ่ง ฝูงชนกรีดร้องทำให้เกิดความโกลาหล และบางคนเริ่มสงสัยในความตั้งใจของเดยุคที่จัดงานปาร์ตี้ขึ้นในครั้งนี้ พล็อตการ์ดเริ่มทำงานและเล่นไปยังด่านถัดไป ผู้เล่นจะถูกขอให้ค้นหาการ์ดพล็อตถัดไป นี่หมิงหยวน นายต้องการส่งเสริมการพัฒนาพล็อตนี้ใช่ไหม นายรู้สึกกังวลงั้นเหรอ ถึงได้ไปขอให้เพื่อนร่วมทีมคนใหม่ของนายช่วยเร่งความเร็วเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ นายคิดอย่างนั้นจริงๆงั้นเหรอ นายนี่มันเป็นหมาบ้าสารเลวจอมเจ้าเล่ห์จริงๆ ให้ตายเถอะ เด็กคนนี้หมิงหยวนจะต้องรู้ว่าลีโอกับฉัน คนเดียวไม่สามารถควบคุมวิญญาณชั่วร้ายทั้งหมดได้นะ ลีโอ ทักษะของนายทำให้นายรู้มากกว่าฉัน ดังนั้นนายควรจะช่วยเขาดีกว่านะ นายวางแผนได้อย่างรวดเร็ว และมีอุปกรณ์ประกอบฉากล่าช้าหลายรายการที่นี่ ฉันจะหาทีละรายการ เพื่อให้โครงเรื่องนี้สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันจะไม่ปล่อยนายไปอีกแล้ว ฉันอรุ่มอร่วยให้พวกนายสุดได้มากแค่เท่านี้ล่ะ ใช่แล้วล่ะ หลังจากนี้นายก็ควรระวังตัวด้วยนะ เพราะว่าฉันน่ะรู้แผนการและก็ทางลัดทั้งหมดที่นี่ด้วย <laughs> ถ้าอย่างนั้น โอเค งั้นนายก็ต้องให้สุนัขตัวใหม่ของนายช่วยนายแล้วล่ะ ฉันจะไม่เล่นกับนายแล้ว นี่เจ้าบ้า นายตั้งใจพูดแบบนี้ใช่ไหมเฮ้ยหน่อย หน่อย หยุดเถียงกันได้แล้วครับ แล้วเรามาจับฉลากกันดีกว่าไหม จะได้ตัดสินใจว่าจะใช้บัตรผ่านความเร็วของรุ่นพี่ไหลยู่ หรือว่าค้นหาหนังสือภาพประกอบที่สมบูรณ์แบบของหัวหน้าหมิงหยวนกัน ให้การเสี่ยงดวงในครั้งนี้เป็นตัวตัดสินจะไม่ดีกว่าเหรอครับ ไม่ต้องกังวลหรอก นายไปนั่งเฉยๆ ไปผ่อนคลายก็พอแล้ว ถ้าวันไหนฉันไม่ได้เถียงกับไอ้หมาบ้าตัวนี้ ฉันคงตายไปตั้งนานแล้วมั้งเออข่อยบ่เกี่ยวนะ ถ้าไม่อย่างนั้น พวกคุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้จริงๆเหรอครับ ใช่ไหมะ ไหนๆแล้วพวกเราก็อยู่ร่วมกันแล้วนะครับ ผู้เล่นโปรดทราบว่าเพื่อปรับปรุงประสบการณ์การกวาดล้างของผู้เล่น ข้อมูลของเกาะนี้จะถูกปรับเปลี่ยนและลูกเล่นทั้งหมดจะได้รับการปรับปรุง รายการปรับปรุงคือผู้เล่นที่เจ้าเล่ห์ ทุกคนมีทักษะเพิ่มเติม ขอให้สนุกไปกับเกมในรอบนี้ครับ บอกแล้วว่ามันมีข้อจำกัดมากมายอยู่แบบนี้ แต่ละดันเจียนบอสมันก็แข็งแกร่งแตกต่างกันออกไป ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าประหลาดใจ ไม่สิ เคล็ดลับในที่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าการตั้งค่าขั้นสูง อ๋อ หรือว่าจะเป็นเพราะการมีอยู่ของบั๊กหรือเปล่านะ ผู้เล่นหลายยู่อยู่ภายใต้การควบคุม เทคนิคหุ่นเชิดสุดหล่อของนักเล่นกล แก น้องนายเอกเราโดนควบคุมแล้ว เรื่องราวนี้คือเข้มข้นมากทุกคน เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ไว้พวกเรามารุ้นกันใน อี พี หน้าพร้อมๆกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะจ๊ะ